เดี๋ยวเราต้องดูนู่นข้าง
อืม
รสชาติมันจะเป็นยังไง
บน ลอยลอยลอย
ว่ายังหู้
อืม เคยชิมยัง
ชิมแล้ว
นะ
เอาไปขายหัวหินได้ปีที่แล้วก็
ต้อง ต้อง
ไอออยอะมันสั่งไปไหว้ที่บ้านมันอะ
ตรงนี้ก็ได้นะ
นี่
โอ้ยมันคือว่า
เจ้าแม่พอปเจ้าแม่พอปมั้ง
ลงตรวจเมื่อไหร่อะซวยเมื่อนั้นแหละ
เนี่ย
น้อง
โอเคนะสวย จะเปิดไหนอีกหน่อยไหมจะเปิดอีกหน่อยไหม อันนี้คือ
ซานหลิน
อันนี้คือหง
โอ้ยหน้าหนูเร็วเนี่ย
ไหนหันมาทีนี้ดี
เออถูก
หนึ่ง
โอ้โห มันใหญ่จริง
ไป
มันมี ที่แฝดกันอะมันหล่นลงมา
โอ้แตกไม่สวย หรือไม่แตกหรือไม่ปาด
ค่ะเป็นไงบ้างคะได้มีโอกาสเข้ามาเที่ยวในสวนมะม่วงที่มีมะม่วงพันธุ์แปลกๆที่เราไม่เคย
ใช่ รู้สึกอย่างแรกคือตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ
อืม
คือว่าเราไม่เคยเห็นมะม่วงพันธุ์อะไรที่แบบมันใหญ่เท่าหน้าหนูมากเลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
อืม
อืมพอเห็นมาเห็นแล้วรู้สึกแบบ ตื่นตาตื่นใจ
ใช่ค่ะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยผ่านขึ้นผ่านเหนือล่องใต้นะคะ เชิญมาเที่ยวชมได้เลยค่ะใช่
อืมตรงณณตรงจุดนี้เขาเรียก เอ่อที่ไหนคะ
ตรงนี้นะคะเทศบาล
เป็นตำบล
นะคะ อยู่ในเขตของเทศบาลตำบลไร่ใหม่ค่ะของเรานะคะ
อ๋อ
ก็สามารถสอบถามได้ค่ะ
แล้วเป็นไง เห็นเจ้าของก็ นำมะม่วงไม้ทานเป็นยังไงบ้างรสชาติลองลองบอก
ไม่ที่จะ อ่
ลองทานให้ห
อร่อย
า
น่อย อันนี้เป็นเป็นมะม่วงอะไรคะ
อืมเห็นก็
อันนี้เป็น
หงจูค่ะหงจูนะ
อืม
ไหนลองชิมดู
คะ อืมเห็นแล้วเปรี้ยวปาก
ที่ลูกแดงๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมรสชาติเป็นไงคะ
อือหือหอม
อืม
หอมมากเลยค่ะ หอมมันหอมมันค่ะ
อืม หอมมัน
อืม
คิดว่าอนาคตติดตลาดไหม
ติดแน่นอนค่ะ <laughs> อืม